ลูกเสือเนตรนารีค่ำคืนนี้ครับ พี่น้องครับเรายังมีกิจกรรมอีกพรุ่งนี้เช้า ในภาคกลางวัน นะครับวันนี้ยินดีกับทุกคนที่ได้แสดงความสามารถ หลากหลาย ทุกคนมีความสุขนะครับก็ขอให้กิจกรรมในค่ำคืนนี้เป็นความประทับใจของทุกคนนะครับโอกาสนี้ ผมก็ขอปิดการเข้าค่ายชุมนุมลูกเสือของ ชุมนุมรอบกองไฟของลูกเสือศูนย์กุสุมาสองณ บัดนี้ขอบคุณครับ
สอง ลูกตรงครับลูก อ่านิ่งไว้ครับลูกครับกลับต่อไปนะครับให้ลูกลูกก้าว เดินหน้าเข้ามาลูกสามเก้านะครับทำให้เป็นวงกลม สามสามวงครับมือประสานกันไว้ครับ อ่าประสานกันไว้ขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมจับมือร้องเพลงสามัคคีชุมนุมนะครับ ทำให้เป็นวงกลมเดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวเพิ่งเข้าไปลูกเดี๋ยวเรียนเชิญท่านประธานครับผู้ติดตามครับเดินเดินหน้าเข้ามาเลยครับให้ลูกมือประสานกันไว้ครับลูก อ่ามือขวาไขว้จับสัมผัสมือให้เป็นให้เป็นความสามัคคีในศูนย์อำนวยการเครือข่ายของพวกเราเองนะครับ เชิญเชิญพ่อครูแม่ครูนะครับที่อยู่ด้านนอกครับเข้ามาร่วมจับมือนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเพลงนี้นะครับ
มือขวาไขว้ทับมือซ้ายไขว้ไขว้แขน
เดี๋ยวเชิญพ่อครูแม่ครูครับ
มือขวาไขว้ทับมือซ้าย เว้น